ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนสมองสมอน สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงพบพอกับซ่อง พอน้องน้ำโศกคือเก่านะพี่น้องเขาเปลี่ยนชื่อซ่องใหม่เลยเด้อพี่น้อง อย่าลืมเขาเลยอย่าเบิ่งเขามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ มันนี่ก็เป็น มื้อสันวันดีพี่น้อง ผูกแขนป้าพี่น้อง หมอสูตรกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนะไปนำเบิ่งนำกันพี่น้อง ลูกไส้เขากล้องเนาะพี่น้อง หมอสูตรกำลังมา ผูกแขนป่าพี่น้องนี่ ผูกแขนป่าเพิ่นออกจากคุกในประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องห้าสิ ห้าก็จะผูกแขนเนาะพี่น้อง ลูกชายเพิ่นอะไรกัน อันนี้ก็ลูกชายกันลูกไผ่เพิ่น
เอา เปิดจนว่าเอาลุงแน่
อ้าว
บังบัง
ยังขาพี่น้องยังทาน คนมาว่าท่านครบ ขาลงกี้พี่น้องเอ้ย
หมอเพชรตาว่าไปเทศแล้ว เพชรตา ชื่อ
หางลืมผ้าเขา หมอสูตรมาพัน กำลังสิสูตรแบบบ่มีผ้าเข่า ต้องมีผ้าเข่านะพี่น้อง ผ้าหนึ่ง แล้วก็มีไก่ควันน้ำสองตัวพี่น้อง
ไปหาพักมือหนึ่งคืนได้เคยเดียวนี่ ถึง ยังเคยได้ของทะเลเด้อ แน่ตัวปีเลยเนี่ย
ตกใจเลยพี่น้องยังบ่มี มันมีคนมาจากคนเลย บ่แม่นยัง มาบ่ทันครบพี่น้อง ถ้าลุง
เป็นหาเขา เรื่องได้แนวผูกมันมีหยาเรื่องนอนแนวมันหยา
มานั่งเบิ่งกันเลยพี่น้องวัน คนมาบ่ทันครบ
โอ้ยไม่เท่า
กัญญาพวกเกิดเข้าเขาบ่ได้งามเลยนะ
พันว่าน้ำมันยัง
สามเป็กเรียนเลย
สามเป็กบอกเป็กยังไง
เรียนเติมนี่ดอก
เรียนอยู่เรียน ไปละ โคตรบ่ โคตรหน้าโคตรตาเขาแล้ว
มามามา
มา มา เอ้มือเข้ามา
เดมือเดมือ
มาเข้ามา
โอ้ลูกชายกะ
น้ำ
แล้วบอกว่า
น้ำปุ้ย ปุ้ย ใช่เลยเมย์น่ะมา นี่มอบคนนี่ หมอสูตรสูตร เบิดตัวอย่างทั้งหลายหมอภาคควรพระโบราณผู้ชื่อในบ่สัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยให้ หาย ยังกับพญาพะเยา หัวห่างซะ นี่ลูกนะโชคลาภเนาะให้มีแต่ร่ำรวยร่ำรวย เออสั่งลูกเอาไปส่งให้มีแห้งเนาะร่ำรวยร่ำรวยสา
สาธุ
โอ้ยให้หมอสูตรบ้านนี้
กำลัง กำลังสูตรพี่น้อง สูตรเอิ้นควันก็แม่น
ลงมา ฝนจะลง
ฝนพอ ฝนดีเลยปีเนี่ย ตกตลอดโอ้ตุยนุยก็มาฮอด ตุยนุยก็มาฮอด โอ้ตุยนุย
ลงมาสูงแขนลานเจ้าขึ้นไว้ที่สูงลงมาสูงแขนลานเจ้าขึ้นไว้ที่กวาง
ลูกชายก็นำนั่งนำพี่น้อง
ว่าสี
เห็นแต่หัวเพิ่น
สีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนฟ้าแอน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนฟ้าแอนฟ้าจวงฟ้าจันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าภูเขาหลวงไฟลา มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า เสาเรียงมาทะเมนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าดวงพระจันทร์
ผูก ผูกแขนให้ป้าอันคนนั้นนะพี่น้องคนที่ นั่งใกล้ลูกชายพี่น้อง ที่เพิ่นมาแต่ แต่คุกนะพี่น้อง ได้เดือนกว่า มันก็จะผูกแขนเนาะ ผูกแขน เอิ้นควันเอาควันเพิ่นเนาะ
คุณคนขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณคนขึ้นเสมอพระที่จันทร์มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันซอประกอบจบน้ำดีมาเด้อเด้อคนเด้
ลูกชายหลาเลยพี่น้องลูกชายหลาเพิ่น บางใหญ่
ควรจะเชิญมาฟัง
มาแล้วบัดนี้
สามเทื่อบ่
เอาแกมาพร้อมเจ้าอยู่ดอกร้อนร้อนทั้งร้อนเงินทองมีแล้วเนื้อพระขวัญขึ้นวันดอกแอน
สามเทื่อเลยผูเอา ว่าจังเลยวะ โอ้ย มาได้ผูกนั่นอะไรมาแล้วไม่ได้ผูกยังนั่นบ่
หมอ
คือบ่ผูก
มีแล้วพาควรขึ้นวัน
คือบ่เห็นผูก
ถามอาจารย์มันดิ
ดอย
เออ
แกนไทยเจ้าอยู่
คือบ่เห็นผูกว่ะมาแล้วมาควันเด้ยบัดบ่พูด
มาช่วยคำช่วยย่อ
บ่ผูกเอา
ข้าวผูกเอาไหม
ผูกเอาเด้อบัดนี้ ควันมาแล้วผูก
พระเจ้าผู้อยู่ไฟเหนือ
เตรียม
มาช่วยคำช่วยย่อควรหลานเจ้าเลิศ
เอาเพื่อนนั่นแหละเพื่อความประทับมา
ขอจะเชิญเอาเทพาดาผู้อยู่ต้องไฟไทยมาช่วยคำช่วยย่อควรหลานเจ้าเด้อคอยจะเชิญเอาเทพาสอนไฟเจ้าผู้อยู่ออดสนาคำมาช่วยคำช่วยย่อควรหลาน
มัดไว้แล้วนั่นคนมาแล้วบ่ให้ไปใช้เลย
ลูกชายก็สอพี่น้องเอ้ย
สามสิบหมอดำลูกมาแต่ผู้น้อยมาช่วยคำช่วยย่อควรหลาน ห้าสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้หงมาช่วยคำช่วยย่อควรหลานเจ้าเด้อหมออันนี้แม่นหมอจำจา คาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขาคุณพิจารณาเจ้าแล้ว เจ็บไข้ทุนเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วมีทั้ง
โอ้ยลูกชายพี่น้องตกใจเลยบัดนี้ ตกใจน้องๆรับโชคเลย โคตรดอก้
ให เจ้าได้คนหลาย
อายวักวะ ผู้เดียวกะ
พวกหัวหลานเป็นกับสร้างออกเมืองนั้น มีคำตันแก้ววิเศษหมอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลือนี้เจ้าอย่าได้ให้เอามาไว้เป็นทานทางสินทานต่อไปดอกเมื่อนา ขอให้เชิญผู้แก่กล้าสื่อหนุมาน ทั้งคนหันเมนเท่าสังคี
มาเด้อควันเอ้ยผูกแขนพี่น้องบัดนี้ ควันมาแล้วก็
ควรจะไปผู้
ควันมาเพิ่นก็ต้องผูกผูกเอาเนาะอันนี้ก็ลูกชายเพิ่น
ชาควรจะไป เจ้ามาซามือนี้
บอกในดี
อันนั้นป้าป้าปุ้ยพี่น้อง
ควรเจ้าไปผู้ควรใครนอนให้เจ้ามาซา
ที่เพิ่น ผูกให้เพิ่นนี่นะพี่น้อง
วันนี้ควรจะไป
ก็ในใจพ่อพ่อ
ตอนกินปลาก็ให้เจ้ามาซาวันนี้วันนี้ ควรจะไปเฮ็ดกินเขาก็ให้เจ้ามาซาดอกมือนี้วันนี้ ควรจะไปปั้นเบ้ารอเงินคำก็ให้เจ้ามา
เอายายมกับยาหอมผูก
มาดัง จะมานำทางคนกองมานำทองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและ
สาธุ มาเด้อมาเด้อควันเด้อ
ควรให้เจ้าดอกมาเขาเก้าสิบสองควรให้เจ้าดอกมาโฮม
ผูกไอ้สิง
ทางคนในและคนนอก
สาธุ อยู่ดีไม่แห้ง
แนววาง
โอ้ลุงเพิ่นผูกให้หลาน
ควรแนววางคนเกี่ยวควรทองน้อยและเฮา คนดำ วันมาบ้านไม่มีไปใส่
ผูกไว้แล้วบ่ลุงไม่ต้องไปไสบัดนี้ ไปหาเงินบัดนี้ ไปหาเงินอย่างเดียว
ว่ามาเด้อ กินข้าวพีให้เจ้าหา
ลูกชายป่วน ป่วนอย่างเดียวลูกชายค่อย
ให้เจ้ามาอยู่พี่กินข้าวตัวงา
ป่วนผู้เดียวนี่พี่น้อง ลูกชายได้แล้วแล้วได้แล้ว โอ้มาให้พ่อมา หาพ่อมาลูก
เราได้นี่นะลูก
เหล่าได้นะบ่แม่นน้ำน้ำ น้ำ รถไฟจะลูกอีกบ่แม่นแล้วเนาะ เขาออกไปอ๋อ
พรแล้วเขาจะพรเสียงศิลากร ขออวยพรให้พี่น้องมา ลาวงจันตโลธรรมาอายุวันอายุวันสุขังพลังดังเป็นเขาขอข้าเถิด
สาธุ
โอ้ยไปเบื่อลูกตาย เบิ่งแม่เอาให้
โอ้ลูกชาย โพดโพดเอาให้พี่น้อง บ่ได้คนบอกลองลายก็ยัง
เปียกเลยสิ
คนบอกวงลายก็มีแต่เพิ่นนี้เก่งกว่าหมู่นะ วากวากพี่น้องตกใจเลยอันนี้ ตกใจเลยผู้เฒ่าตีเด้อ อ่าน ขอคอมาลูกมาโอ้ย มาคอมา อันนี้ให้เห็นนี่
เห็นเอียงตั้งอยู่หั่นน้ำก็ต้อง
น้ำพระเฒ่าดาว แล้วกินเอาคอคอคอเอาพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอนะลูกเนาะอ๋อพอพอแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แต่ผูกแขน หมอ หมอ หมอสูตรเพิ่น หมอสูตรเพิ่นผูกคันเลย สูตรเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยแต่เฮาผูกมัน
ให้หมอสูตรเพิ่นผูกก่อนเด้อ
ไก่แม่ครับ
เออหมอสูตรผูกก่อน
พ่อเพิ่นก็ได้ ผูกเอาควันเลย ผูกไปโลด ร้านไผ่หยังก็ผูกโลดจะล่าเอ้ย
หมอขวัญเพิ่น ผูกให้บ่นี่ ผูกให้เลย
ผูกให้เล็กน้อยๆนะ ผูกเล็กน้อยๆได้หลายตัวนี่ เงินน้อยจังได๋จำนี่น้อยจำพี่ ยันว่าเงินน้อยเอาเหรียญบาทมาเลยจ้ะ
เอาเล่นบาทนะเนาะเล่นบาทหนึงแล้วบ่น้อยๆ เออ เออ คัน
คนยืนยืนเจ้าอย่าเจ็บปวดจะลำจะรวยทั้งขยะโลกาจะมาบังเบียดของ
อันนั้นก็ ลูกเพิ่นพี่น้องอันนั้นก็ บ่าวลุย อันนี้แม่เพิ่น ชวนผูกแขนนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ลูกชายคนโต ลูกไผ่พี่น้อง เด้ไปชิงเด้ไป
น่า
โอ้ยลูกชายนี่ก็ มีมีผู้เดียวนี่ป่วนหมู่โอ้ยเนาะเจ้าเนาะ ลูกชายพี่น้องป่วนหมู่ป่วนทำงานเลย โคตรโคตรตกใจมาเลยกันนี่
ก็หายไปหายมาเด้อ มีแห้งไร หมออันนี้เป็นหมอกระจา หมออันนี้เป็นหมอกระจา
<laughs> สาธุ
หัวแล้ว
โศกคือบ่เห็นผูกโศก
บ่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 ผูกกระด้าน
โศกบ่ผูกเลย โอ้โศกบ่ผูกเลย
โอ้น้ำลังแล้ว
ยันว่า
ผูกก่อน
ยันว่าหมอหมอโศกบ่ผูกอีก อืม โอ้ลูกชายให้ กระถึกเลยจังยังยาพี่น้อง ตกใจมาเลย เดี๋ยวละมุนวุ่นวายเลย ลงเราก็มาหอดพี่น้อง มาว่าท่านหมอสูตรซ้ำ มีแต่ ผูกแขนอย่างเดียว
ได้ผัวได้เมียน่ะเป็นแนวใหม่ได้จิตใจใหม่เลย
สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสำบายดีพี่น้อง
เมียนะ